เจ้าไก่เอ้ย โดนงูกัดแล้วลูก
ดึง ช่วยดึงไหม นั่น มัน ดึงอ่อนแล้ว
โอ้ จับไม่ไหวแล้ว ดึงไม่ไหวแล้ว เอาไปแล้ว ไปแล้ว มันจะกลับไปนั่นแล้ว โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ถอยไปเลย ถอยไปเลย
ได้ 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 โอ้โห ดึงแรง มันดึงแรง ไม่ไหว ไม่ไหว แข็งแรง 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 เร็ว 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 จะหลุดแล้ว จะหลุดมือแล้ว จะหลุดมือแล้ว กลับมาดึงเอา ดึงเอา
ดึง ช่วยกันเอา หนึ่ง สอง เอา หนึ่ง เอา
สู้แรงไม่ไหว คนเรา
ตายเลยนี่
แรงเยอะ โอ้โห ดึงไม่ไหวเลย มันรัดต้นไม้ ดึงไม่ออก
กุ้ม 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 กุ้ม
เออ เขาอยู่ในกรงนี้นะลูกเด้อ เดี๋ยวหาที่อยู่ที่เหมาะนะลูก ไม่ต้องกวนไก่นะ ไม่ต้องกวนไก่ อยู่ไปเลย ออกข้างนอกนะ หัวลงลุ่ม ตัดในบ่อ
แกะออก แกะออก
เออ ถ้าอยู่ด้วยกันนี่ก็อยู่ได้ลูก แต่ต้องอยู่ในกรงนะลูกนะ เดี๋ยวหลวงปู่จะเอาอาหารมาให้กินทุกวันทุกวันแหละ แต่ห้ามไปกวนไก่ ห้ามกวนชีวิตไก่ ห้ามกวนแมวนะ นะลูกนะ ฟังนะลูกเด้อ เราก็เกิดมาร่วมโลกเดียวกันนี่แหละ แต่ว่าอย่าไปกวนรังแกกันเนาะลูกนะ อยู่ด้วยกันดีๆ เด้อ ทำกรงใหญ่ๆ ให้อยู่นะ ตอนนี้อยู่ในกรงนี้ก่อนนะลูกนะ ห้ามออกไปไหนนะ ออกไปเดี๋ยวเขาจับฆ่าเลยแหละ รู้ไหมลูก รู้นะ นอนนิ่งๆ หิวใช่ไหมลูก หิวไหม หิว เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาอาหารมาให้กินนะลูกนะ คราวนี้ก็เขามากวนไก่นะ ไก่ตายไปตัวหนึ่ง รัดไก่แล้วก็ช่วยจับ หลวงปู่จับไม่ไหวเลย เรียกพี่หนานไทยันมาช่วย ตอนนี้จับให้เขาได้พักผ่อนในกรงแล้วครับ เราก็ขอแจ้งข่าวให้ทุกคนทุกท่านได้รับทราบเนาะว่า ตอนนี้จับเขาได้แล้วหนึ่ง ยาวมากเลย ตัวยาว กี้สองคนดึงไม่ไหวเลย น้ำหนักเยอะ หลายสิบกิโล แรงเยอะด้วยครับ ถ้ารัดคนนี่ก็ไม่เหลือ ครับ ก็ขอนำคลิปนี้ให้ทุกคนท่านได้ดูได้ชมกันไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุข สาธุ ขณะนี้เวลาเที่ยงคืน 20 นาที วันที่ 16 สิงหาคม 2567